มนุษย์จะเดินทางข้ามจักรวาลแบบในหนังไซไฟได้หรือไม่ เทคโนโลยีการวาร์ปคือการเดินทางเร็วกว่าแสง แบบที่เห็นในหนังไซไฟ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการวาร์ปในทางคณิตศาสตร์เป็นไปได้ แต่ทางปฏิบัติยังเป็นไปไม่ได้ เพราะต้องการพลังงานมหาศาลเกินกว่าที่มนุษย์จะหาได้ ทฤษฎีนี้ต้องการพลังงานไฟฟ้าของทั้งโลก รวมกันทั้งหมดนานถึง 11 ปี เพื่อทำการทดลองนี้ การทดลองจึงเกิดขึ้นได้ยากมาก และต้องใช้ทุนมหาศาล แล้วการเดินทางข้ามจักรวาลแบบในหนัง หรือการวาร์ปคืออะไร การวาร์ปไม่ใช่การขับยานให้เร็วกว่าแสง แต่เป็นการบิดโค้งพื้นที่และเวลารอบๆตัวยานทำให้พื้นที่ข้างหน้ายานหดตัว พื้นที่ข้างหลังยานขยายตัว ยานเองไม่ได้เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง แต่ฟองอวกาศรอบยานเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง เปรียบเทียบเหมือนกับลำธารไหล พาเรือไปข้างหน้า โดยที่เรือไม่ได้แล่นเร็ว แต่น้ำพาไปเร็วแทนนั่นเอง ซึ่งนักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เชื่อว่าในปัจจุบันการสร้างยานวาร์ปโอกาสสำเร็จมีน้อยกว่า 1% ถ้าจะให้การวาร์ปสำเร็จขึ้นจริง มนุษย์อาจต้องใช้เวลาพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อีกประมาณ 300-500 ปีข้างหน้า